สบายดีกับทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโน Channel พี่น้องวันนี้พบกับคือเก่า ในยามเช้าได้ไหมพี่น้องถ่ายคลิปยามเช้าตอนนี้กำลัง จะเข้างานจะเข้าทำงานแต่ว่าตอนนี้มา อ่า ดื่มกาแฟก่อนทุกคน ก็จะประมาณกาแฟวันนี้จะไม่ได้กินกาแฟเนาะ จะอ่าทาน โอวัลตินแทนนะวันนี้ทุกคนเพราะว่า <coughs> วันก่อน เข้าโรงพยาบาล กระเพาะเนาะ ท่านหมอบอกว่า กินกาแฟก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กระเพาะขึ้น นะพี่น้องก็เลยว่า ลดกาแฟช่วงนี้ <laughs> นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อากาศ แบบแจ่มใสมากเลยทุกคน เป็นเช้าที่แจ่มใสมากเลยแดดแต่เช้าเลยนี่พี่น้อง ว้าวเนาะวันนี้เนาะพี่น้องอยู่ที่หอพัก ตอนนี้สนุกก็จะ ดื่มกาแฟตอนเช้าแล้วก็จะทำงานเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงกว่าๆทุกคน เนาะเจ็ดโมงครึ่งตอนนี้ทุกคน เป็นเช้าที่สดใสมากๆเลยวันนี้ ก็คือสายลมบอกอะไรทุกคนคือสายลมบอกแหละ วันนี้จะกินโอวัลติน <laughs> ทรี in วันเหมือนเดิมทุกคน โอวัลติน three in one แต่ว่าเพราะว่ามันยังจะกินไอ้นี่แต่มันไอ้นั่นเนาะ คือว่าอะไรกาแฟมันเห็นไอ้ กระเพาะขึ้นเป็นโรคกระเพาะ แต่สายลมมาชอบทาน กาแฟตอนเช้าทุกคนเคยทานกาแฟตอนเช้า แต่ว่า มาช่วงนี้ก็กระเพาะเป็นโรคกระเพาะ เป็นนั่นแน่พี่น้อง เป็นนิ่ว นิ่วในไตแน่ ก็เลยว่ามากินตัวนี้ ลด <coughs> นิ่วในไตนี่ก็ไปกวดก็ยังบ่ใหญ่ดอกพี่น้องยังน้อยๆอยู่ แต่ว่าตอนนี้จะกินสมุนไพรใส่ อ่ากำลังหาสมุนไพรอยู่ตอนนี้พี่น้อง ก็มีเพื่อนแล้วแหละมีเพื่อนมีอ่า มีเพื่อนมีฝูงนี่อ่ะ กำลังซอกกำลังหา ตอนนี้นะทุกคนเนาะสำหรับสมุนไพร แต่ว่าประมาณอาทิตย์หน้าเนาะประมาณวันคานได้ เนาะประมาณวันคานได้ก็เลยว่า กินวันคานวัน คานหน้าอาทิตย์หน้าเนาะ สำหรับสมุนไพรดีนิ่วอ่า หมักไข่หลังหรือว่านิ่วอ่าในไต ภาษาไทย พี่น้องหมักไข่หลังในแปลว่าไตเนาะ เออต่างกันพี่น้องเรียกต่างกันเนาะประมาณนี้ทุกคน ไปดูแล้วด้วยกันว่าหม้อสายลมต้มน้ำร้อนหรือบ่เนาะตอนนี้อ่ะก็น่าจะร้อนได้แหละทุกคนนี่เนาะสำเร็จร้อยแล้วทุกคนจะมาดื่มกาแฟดื่มไม่ใช่กาแฟนะอันนี้จะเป็นการดื่มอ่าโอวัลติน <laughs> หลังจากออกจากโรงพยาบาลสายลมก็ไม่ได้ดื่มกาแฟเลยเพราะว่ากระเพาะขึ้นกระเพาะก็เลยต้องมาอ่ากินตัวนี้แทนนะกาแฟแทนไอ้ประมาณโอวัลตินแทนนะทุกคนออกมาแบบกินนะดื่มโอวัลตินแบบฟิงแดดพร้อมเนาะใช่ไหมเนาะฟิงแดดพร้อมนะเพราะมันแดดมันมันหนาวอากาศที่หนาวๆนิดนึงต้องมาอยู่ในที่อากาศอุ่นอุ่น <laughs> ตอนเช้ามื้อนี้อยู่ที่สิบเจ็ดองศาทุกคนว่านี่สิบสี่องศาถือว่าหนาวพอสมควรนะเมื่อวานนี้ตอนเช้าวานนี้พี่น้องตอนเช้าวันนี้ตกอยู่สิบสี่ สิบเจ็ดองศาถือว่าอุ่นขึ้นอากาศตอนนี้พอดีอยู่เนาะสิบเจ็ดองศาบ้านพี่น้องฝั่งไทยจะองศาเนาะตอนเช้าๆนะ <laughs> บ้านไซโลมสิบเจ็ดองศานะพี่น้องเนาะตอนนี้ไซโลมจะแกะแกะโอวัลตินก่อน three in one ทุกคนมันเคยดื่มอ่ะน้ำอ่าน้ำร้อนตอนเช้านะทุกคนก็ดื่มมันเคยดื่มแบบของร้อนๆตอนเช้าๆมันอากาศหนาวอากาศเย็นๆเนี่ยนะก็เลยเคยดื่มมาเลยนะอุ่นร่างกายทุกคนประมาณนี้ทุกคนตอนนี้เนาะชงแล้วตอนนี้ส่วนโอวัลตินนี่ก็นำเข้าจากฝั่งไทยแล้วทุกคนนะ <laughs> นี่นะสินค้าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากจะนำเข้าจากฝั่งไทยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนแต่สินค้าคือที่ผลิตอยู่แล้วมันก็มีบ่มีคือกันพี่น้องแต่บ่หลายแต่ทุกวันนี้ก็จะเริ่มหลายขึ้นหรือว่ามากขึ้นแล้วทุกคนเพราะว่ามีนัก <coughs> ธุรกิจเนาะมาลงทุนหลายแล้วตอนนี้อยู่ที่ฝั่งลาวก็ได้จากต่างประเทศประมาณนั้นทุกคนเนาะตอนนี้ก็ดื่มกาแฟเหมือนเดิมยามเช้าๆเออไม่ใช่กาแฟเป็นอ่าโอวัลติน <laughs> three in one <laughs> ประมาณนั้นนะทุกคนเนาะดื่มแล้วก็จะเข้าทำงานในวันนี้นี่นะบรรยากาศยามเช้าๆเหมือนเดิมทุกคนว้าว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  จะประมาณนี้ทุกคนนะ จะได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ฝั่งไทยนะที่เป็นห่วง เอฟ ซี อ่าของอ่าฝั่งลาวฝั่งไทย เนาะ ที่เป็นห่วงสายลมสำหรับอาการป่วย ที่ผ่านมาเนาะ เรื่องเป็นนิ่วในไตนิ่วในอ่า ขลังของสายลมมันก็ผ่านมาก็ตอนนี้ก็กำลังจะกินหางไม้ใส่พี่น้องหรือว่าสมุนไพรพื้นบ้านใส่ เนาะแล้วก็ กระเพาะเนาะเรื่องกระเพาะก็ พอยังชั่วแล้วทุกคนแต่ตอนนี้อ่ามาหนักใจเรื่องอ่านิ่วในไต จะประมาณนี้ทุกคนตอนเช้าๆนะ